อยากสวยเหมือนอ้ำ หน้าขาวเหมือนแพนเค้กไม่ใช่ความฝันอีกต่อไป เพียงแค่ใช้ครีมหน้าใสโมโคเซเห็นผลหน้ากระจ่างใสภายในหนึ่งสัปดาห์ ราคาไม่แพง คุณภาพเทียบเท่าแบรนด์ดังชั้นนำ รับรองความปลอดภัย โดยองค์การอาหารและยา จี เอ็ม พี ไอ เอส โอ และฮาลาล เริ่มต้นผิวสวยด้วยครีมหน้าใสโมโคเซ
มันมีภาพออกมากับหนุ่มหล่ออยู่ใครเอ่ย
อ๋อเจ๊จ๋าเห็นแล้วค่ะ เป็นภาพที่จ๊ะจ๋าไปงานของเสถียรธรรมสถานนะคะแล้วก็น้องคนนั้นเนี่ยชื่อน้องแบงค์อาทิตย์
อืม อืมอืม
เป็นนักแสดงเหมือนกันค่ะ
อืม
แล้วเขาก็มาร่วมงานด้วย แล้วก็ได้เจอกันก็ทักทายกันตามตามภาษาพี่น้องที่เคยแบบว่า
อืม อืม อืม
ทำงานด้วยกันค่ะ ไม่ได้มีอะไรเลย
อืม อืมอืม
มีภาพอย่างนี้แสดงว่าอยากจะจับคู่ให้จ๊ะจ๋าใช่ไหมล่ะ
เออ
ไม่สำเร็จแล้วค่ะ
เออหลายคนก็บอกว่าเอ๊ะเราห่างหายไปนานเรื่องเรื่องแบบอย่างนี้ก็ไม่ค่อยมีเออคนนี้คนใหม่หรือเปล่าอะไรเงี้ย
อ๋อไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ถ้าคนใหม่แต่ว่ามัน คือก็คงจะมีภาพออกมาที่เป็นแบบ
อืม
เอ่อที่ไม่ใช่เรื่องของการทำงานน่าจะเป็นการเดินเล่นการกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืม
ก็ลองติดตามกันดู
สนิทไหมคะเออ
ไม่หรอกค่ะ ก็คือเจอกันตามงาน
เออไม่มีอะไรลึกซึ้งไม่มีอะไรในกอไผ่เนาะ
ไม่แล้วค่ะ
อืม
มีภาพหลุดกับหลายคนตลอดแล้วเมื่อไหร่จะมีตัวจริงสักทีคะ
เออ
ก็รออยู่อะค่ะ เออ
หรือว่าหรือว่ามีแล้วแล้วอุบเงียบ
เปล่านะคะ ไม่ได้มีอะไรเลยค่ะ
เออแต่ดูล็อกแรก ตาตาพี่
เปล่าค่ะขอโทษขอบคุณนะคะสำหรับคำถามไป
พี่สาตา
ใช่เห็นบอกว่าเมื่อกี้บอกมีหนุ่มๆมาจีบเยอะมากเลยสิบปงสิบแปดก็มีอย่างนี้
ก่อนแล้ว ไม่ใช่ค่ะ คืออย่างนี้ค่ะ ตั้งแต่ภาพหลุดกับน้องน้องแบงค์ไปนะคะ แล้วก็เริ่มมีหนุ่มๆที่เป็นเด็กอะค่ะ ก็เริ่มมาเออพี่จ๋าผมเพิ่งรู้นะพี่ชอบเด็ก
อ่า
เออมีผมยังไม่มีคนจ่ายจ่ายค่าเทอมให้เลยอะไรเงี้ย
อืม
พี่ก็เลยบอกว่าน้องไปขอแม่น้องเถอะค่ะ <laughs> อะไรอย่างนี้มากกว่าก็
อ่าแล้วตอนนี้หัวใจเราเป็นไงบ้างคะพี่
ตอนนี้หัวใจเป็นแนวชิลๆค่ะว่างๆก็
อืมแต่มีคนคุย
ทำงานยังไม่มีคนคุยค่ะ
อืมยังโสดเหมือนเดิมกี่ปีแล้วคะพี่ที่โสด
อุ้ย
พี่แรง
เออผู้สื่อข่าวถามจ๊ะจ๋าว่าโสดมากี่ปีแล้ว
มันเหมือนนานมาก
เสียใจตรงนี้แล้วค่ะ
มันเหมือนนานมาก
ก็ก็จริงๆจ๊ะจ๋าไม่ได้นับนะคะ ว่าโสดกี่ปีแล้ว
อืม
แต่แต่รู้ว่าการโสดมันก็มีความสุขเหมือนกันในทุกๆวันอะไรเงี้ยทำให้เรามีเวลาให้กับเพื่อนมากขึ้นทำงานมากขึ้น ให้ครอบครัวมากขึ้น ได้เรียนหนังสืออะไรเงี้ยค่ะก็อย่าไม่ต้องไปคิดมากค่ะ
อืม
เดี๋ยววันหนึ่งถ้าจะมาก็มาเองค่ะ
เป็นเพราะว่าเราเลือกเยอะหรือเปล่าคะแบบสเปคสูง
ก็สวยขนาดนี้ก็ต้องเรื่องนิดนึงนะคะเออ
เออ ตายแล้ว
คือ เออจ๊ะจ๋าทำตามพี่โซนะคะ พี่โซลูกลูกพี่โซลูกติ่มนะคะ พี่โซติ่มไหนอะ
<laughs>
ทำตามพี่โซทีวีพูนะคะ
เรียกว่าตอนนี้ไม่มีใครเข้ามาคุยอะไรอย่างนี้
ไม่มีละค่ะ ขนาดละครเนี่ย ยังไม่มีคู่เลยอะค่ะ เรื่องแรงปรารถนาเนี่ยค่ะ มีคู่กันหมดจ๊ะจ๋าเป็นคนเดียวที่ไม่มีคู่
ยกเว้นเรา
แล้วก็สุดท้ายต้องคู่กับพ่อ
เออเออ
เป็นลางอะไรไหมคะ กลัวว่าแบบเออ
จริงเหรอคะ เออโอเค สมมุติถ้าจะต้องครองโสดจริงๆนะจ๊ะจ๋าก็โอเคนะจ๊ะจ๋าไม่ได้คิดไม่ได้ซีเรียสต้องว่าต้องต้องอยากมีคู่ขนาดนั้นอะไรเงี้ยค่ะ ก็ถือว่าชีวิตนี้เราเราเกิดมาแค่นี้
เราเศร้า
เศร้าอะค่ะ
ไม่มีอารมณ์แบบกุ๊กกิ๊กอะไร
มีค่ะ แต่ว่าตอนนี้มันก็ยังเหมือนอยู่ในช่วงของการชิลๆอะค่ะที่จะบอกไปว่ายังไม่เจอคนที่ที่ทำให้เรารู้สึกว่าหันไปมองแล้วเกิดความประทับใจจริงๆอะค่ะ แต่ว่าถึงวันนั้นก็คงจะทำให้ชีวิตจะชุ่มชื่นกว่านี้นิดนึง
เออ
เป็นเด็กไม่เอา อันนี้ขอบอกตรงนี้นะคะจ๊ะจ๋าไม่กินเด็กนะคะ
แสดงว่าชอบคนโตกว่า
ใช่ ไม่อยากอมตะ พี่โซทีวีพูดจะจ๋าว่ากินเด็กแล้วอมตะนะคะ ไม่ค่ะไม่อยากอมตะค่ะ ก็จะจะจะอยากมีคนที่คอยเติมเต็มมากกว่า เป็นเหมือนกับเป็นเพื่อนคู่คิด มิตรคู่บ้าน
โอ้ตายแล้วไม่ใช่ยาสามัญ
ไม่ใช่แล้ว โฆษณาอะไรปะคะ นี่เราสัมภาษณ์ตลกกันปะ
หรือว่าอยากจะได้รุ่นใหญ่ ๆ หรือเปล่า
จริงๆเนี่ยแต่ชอบนะ ชอบคนที่อายุมากกว่า
เนอะ
เพราะเขาจะมีวุฒิภาวะหลาย ๆ ด้าน ทั้งทางสมองทางอารมณ์ วุฒิภาวะทางปัญญาอะไรเงี้ย แต่ว่ามันก็ช่วยเติมเต็ม skill ต่าง ๆ ที่เราขาดหายไปอย่างเงี้ย เช่นการทำ business ธุรกิจอะไรแบบนี้ค่ะ
โอเคไหม
โอเคขอบคุณนะคะ ดูไม่ค่อยได้
อยากสวยเหมือนอ้ำ หน้าขาวเหมือนแพนเค้กไม่ใช่ความฝันอีกต่อไป เพียงแค่ใช้ครีมหน้าใสโมโคเซเห็นผลหน้ากระจ่างใสภายในหนึ่งสัปดาห์ ราคาไม่แพง คุณภาพเทียบเท่าแบรนด์ดังชั้นนำ รับรองความปลอดภัย โดยองค์การอาหารและยา จี เอ็ม พี ไอ เอส โอ และฮาลาล เริ่มต้นผิวสวยด้วยครีมหน้าใสโมโคเซ